เรามาดูการเจริญของพืชดอกกันต่อนะครับ หลังจากที่ทราบมาแล้วนะครับว่าพืชดอกนั้นจะมีการปฏิสนธิซ้อน ก็คือการปฏิสนธิครั้งที่หนึ่งระหว่างอะไรครับ สเปิร์มกับ เซลล์ไข่ใช่ครับ สเปิร์มกับไข่มีการปฏิสนธิก็กลายเป็นไซโกตพัฒนาต่อไปกลายเป็นเอมบริ โอครับ ส่วนอีกเซลล์หนึ่งก็คือสเปิร์มนั้นไปทำการปฏิสนธิกับ polar nuclei นะครับ ได้กลายเป็นอะไรครับจำได้ไหม เป็นเอนโดสเปิร์มครับ เป็นเอนโดสเปิร์มนะครับ ทีนี้เมื่อมีการพัฒนาแล้วนะครับ โอวุลนะครับ ก็จะเกิดการพัฒนาต่อไปกลายเป็นส่วนของเมล็ดนะครับ แล้วในเมล็ดนั้นจะมีหน้าตาอย่างไร มีองค์ประกอบสำคัญอย่างไรนะครับ ในภาพนี้นะครับ คุณครูจะมีตัวแทนของพืช2ประเภทก็คือเมล็ดถั่วแดงนะครับ คุณครูให้เป็นตัวแทนของพืชใบเลี้ยงคู่นะครับ ส่วนเมล็ดข้าวโพดนะครับ คุณครูให้เป็นตัวแทนของพืชใบเลี้ยง เดี่ยวครับ ใช่ครับ ทีนี้ครับ เมล็ดนี้นะครับ มีการพัฒนา มีการเจริญและเติบโตไป แล้วถ้าดูแลภายนอก เราเห็นอะไรของเขา เมล็ดถั่วมีอะไรหุ้มอยู่ มันจะมีเรียกว่าส่วนของเปลือกหุ้มเมล็ดนะครับ เปลือกหุ้มเมล็ด ในเมล็ดนี้ก็จะมีส่วนของ embryo embryo ก็คือตัวอ่อนหรือต้นอ่อนนะครับ ที่กำลังมีการพัฒนา มีการเจริญ และมีการเติบโตอยู่ภายในเมล็ดนะครับ embryo นั้นนะครับ ก็จะเกิดการกินอาหารที่อยู่ในเมล็ด อาหารนั้นก็คือส่วนของ เอนโดสเปิร์มนะครับ กินกินไป กินกินไป พอกินอาหารหมด ทำยังไงล่ะ อาหารหมดเมล็ดแล้ว นักเรียนนึกถึง ถ้าเรากินอาหารหมด ในบ้านเราไม่เหลือแล้ว ข้าวก็ไม่มีไข่ก็ไม่มีผักก็ไม่มี นักเรียนต้องทำยังไงครับ นักเรียนต้อง ออกไปซื้อ ใช่ ออกไปซื้อครับ และทีนี้เมล็ดจะออกไปซื้อได้ที่ไหน เมล็ดไม่มีตังออกไปซื้อ แต่เมล็ดสามารถออกไปหาวัตถุดิบในการสร้างอาหารของเขานะครับ นักเรียนคิดว่านะครับ ส่วนประกอบ3ส่วนที่นักเรียนเห็นเนี่ย ลำต้นแรกเกิด รากแรกเกิด หรือใบเลี้ยงเนี้ย อวัยวะไหนที่จะออกมาเป็นอันดับแรกหลังจากที่ embryo กินเอนโดสเปิร์มหมดแล้ว นักเรียนนึกถึงอะไร ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ต้นถั่วงอกนะครับ ถั่วงอกเนี่ย นักเรียนเคยสังเกตไหมว่าถั่วงอกเนี่ยมันงอกอะไรออกมา ไอ้คำว่างอกเนี่ยอะไรงอกก่อน ครับ รากนะครับ รากงอกก่อน ไอ้รากที่งอกออกมาจากเมล็ดเนี่ยนะครับ เราจะเรียกว่ารากแรกเกิดนะครับ รากแรกเกิดก็จะออกมาตรงส่วนที่เป็นรูนะครับ ถ้าเรียนจำได้นะครับ ส่วนของไมโครไพล์เนี่ยนะครับ ที่สเปิร์มมันเข้าไปหากับไข่เนี่ยนะครับ รากแรกเกิดจะออกมาตรงนั้น เมื่อออกมาเสร็จแล้วนะครับ อะไรจะเกิดขึ้นตามไป ซึ่งอวัยวะนี้นะครับ มันอยู่ของมันอยู่แล้ว นั่นคือส่วนของ ใบเลี้ยงนะครับ ใบเลี้ยงเนี่ยจะเห็นว่าถ้าเป็นถั่วแดงไอ้ใบเลี้ยง2ใบคือกลีบเหมือนกับเป็นถั่วนั่นแหละครับ ที่เรากินถั่วงอกเนี่ยคือตัวเนื้อถั่วงอกเนี่ยก็คือใบเลี้ยงของเขา นะครับ ในข้าวโพดก็จะมีใบเลี้ยงอยู่ข้างในนะครับ เมื่อใบเลี้ยง งอกออกมาตามจากรากแรกเกิดแล้วนะครับ โดยรากแรกเกิดเนี่ยจะชอนชัยไปหาน้ำไปหาแร่ธาตุในดิน ให้เข้ามาในลำต้นนะครับ ในส่วนของในเมล็ดนะครับ ใบเลี้ยงก็จะเตรียมตัวแล้วว่าอ๋อตอนนี้วัตถุดิบเราพร้อมแล้วนะเรามีน้ำเรามีเกลือแร่เรามีแร่ธาตุใบเลี้ยงก็ชูช่อขึ้นมาเตรียมจะพัฒนาให้เกิดเป็นลำต้นแรกเกิดต่อไปนะครับ เพื่อที่จะเกิดการเตรียมพร้อมที่จะกลายเป็นต้นพืชที่แข็งแรงครับ ต่อไปนะครับ มาดูว่าแล้ว MBO นะครับ มีความสำคัญอย่างไรนะครับ MBO ก็คือเป็นส่วนของต้นอ่อนนะถ้าเป็นสัตว์ก็คือเหมือนกับตัวอ่อนที่อยู่ในครรภ์มารดานะครับ MBO ก็คือส่วนของ ต้นอ่อนที่อยู่ในเมล็ดนะครับ ถ้าเราเอาเมล็ดถั่วนะครับ มาทำการผ่าซีกดู คุณครูเชื่อว่านักเรียนหลายคนคงจะเคยผ่าซีกเมล็ดถั่วดูนะใช่ไหม ก็จะเห็นเป็นเหมือนกับจุดเล็กๆ หรือจุดเขียวๆ หรือบางคนก็เห็นเป็นต้นเล็กๆ ต้นอ่อนๆนะครับ อยู่ในเมล็ดนั่นเองนะครับ MBO นี้นะครับก็คือเป็นอาหารเป็นตัวอ่อนนะครับ เมื่อมันกินอาหารหมดแล้วนะครับ สิ่งที่ MBO จะทำต่อไปก็คืออะไรนะครับ มันจะงอกรากแรกเกิดออกมานะครับ ออกมาก่อน นะครับ หลังจากนั้นรากแรกเกิดชอนชัยออกไปหาอาหาร ออกไปหาอะไรกินให้อิ่มหนำสำราญนะครับ เพื่อจะพัฒนาทำให้มี นะส่วนของใบเลี้ยงนะครับ เจริญและเติบโตนะครับ เตรียมตัวที่จะงอก ยอดแรกเกิดนะครับ ตามมาเป็นส่วนที่3นะครับ ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับ มันก็จะออกมาตามรูของไมโครไพล์นะครับ ออกมา เพราะมันจะมีรูนะครับ ช่องทางนี้ทำให้เกิดการออกมาของราก แล้วก็ส่วนของยอดแรกเกิดได้ง่ายขึ้นนะครับ จน ยอดแรกเกิดนี้มีการพัฒนาต่อไปกลายเป็นลำต้นที่แข็งแรงของต้นพืชนั่นเอง ครับ นี่ก็คือส่วนของเมล็ดนะครับ ที่คุณครูให้ดูไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ แล้วอันนี้คืออะไรนะครับ มีตัวอย่างของเมล็ดพืชนะครับ ที่เราอาจจะเคยเห็นนะครับ อย่างเช่นเมล็ดของบัว คุณครูเชื่อว่าหลายคนอาจจะรู้จักนะครับ เมล็ดบัว หรือที่เราเรียกกันติดปากว่าเม็ดบัว เม็ดบัวนี่แหละครับ ถ้าเอาเม็ดบัวนะครับ เขียวๆนะครับ ดิบๆนะครับ ออกมาทำการผ่าครึ่งดู นักเรียนก็จะเห็นส่วนของ เขียวๆข้างในที่เรียกว่าดีบัวครับ ดีบัวก็คือเป็นเหมือนกับเป็น ยอดแรกเกิดนะครับ ที่จะพัฒนาต่อไปกลายเป็นต้นบัวนั่นเองนะครับ ส่วนใบเลี้ยงคือส่วนของเนื้อนะเนื้อบัวที่เรากินกันเนี่ยนะครับ แล้วเขียวๆที่มันห่อหุ้มอยู่ของเมล็ดบัวเนี้ยนี่แหละคือส่วนของเปลือกหุ้มเมล็ดของ เมล็ดบัวครับ สรุปนะครับ ในการเจริญหลังจากมีการปฏิสนธิของพืชดอกนะครับไข่นะครับจะมีการพัฒนาต่อไปกลายเป็นโตขึ้นโตขึ้นจะกลายเป็นต้นอ่อนนะครับ ส่วนออวุลก็พัฒนาต่อไปกลายเป็นส่วนของเมล็ด แค่เมล็ดนะแค่เมล็ดนะยังมีอื่นๆอีกนะก็คือส่วนของรังไข่ก็พัฒนาต่อไปกลายเป็นส่วนของผล เอาละที่เรากินกันกินเนื้อที่เรากินนะผลไม้ส่วนใหญ่นะเนี่ยคุณครูบอกว่าส่วนใหญ่ที่เรากินเนื้อผลเนี่ยคือเรากินส่วนของรังไข่ของเขาส่วนเมล็ดข้างในเราเก็บไว้เพราะเรากินไม่ได้นะถ้ามันแข็งแต่บางอย่างเนี่ยแหละครับเรากินเมล็ดของมันเนาะเดี๋ยวค่อยว่ากันต่อไปในเรื่องของผลไม้นะครับ แล้ว polar nuclei ก็จะกลายเป็นส่วนของเอนโดสเปิร์มเอ๊ะ เอนโดสเปิร์มอะไรจำได้ไหม บางคนจำได้เพราะเอนโดสเปิร์มนั้นคือ อาหารของต้นอ่อนเองครับ ส่วนผนังรังไข่นะครับก็จะกลายเป็นเปลือกและส่วนของเนื้อผลไม้ในบางส่วนเพราะผลไม้บางอย่างนั้นนะครับผนังรังไข่เนี่ยพัฒนากลายเป็นเปลือกที่แข็ง แต่ผลไม้บางอย่างเปลือกกับเนื้อเนี่ยจะเชื่อมติดกันนะครับจนเราแยกไม่ออกอย่างเช่นมะม่วงเนี่ยแหละครับเปลือกกับเนื้อเนี่ยนะครับเชื่อมติดกันแล้วไม่แยกยากเนาะ นะครับนี่คือองค์ประกอบของการเจริญของ พืชดอกจากพืชดอกจากเกสรตัวผู้เกสรตัวเมียเกิดการปฏิสนธิกันจนกลายเป็นส่วนของเนื้อผลไม้ขึ้นมาได้ครับ